สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคที่บ้านเราเองเนี่ยใช้ในการ ปอกหัวปลีนะคะ เอาไปทำกับข้าวเนี่ยไม่ให้ดำค่ะสำหรับเคล็ดลับก็มีอยู่นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันก่อนอื่นเราขอ ลอกหัวปลีก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้หัวปลีมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการ ปอกหัวปลีค่ะ ยิ่งตัดมาจากต้นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีความอร่อยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งตัดมาสดๆเลยค่ะ ก็ลอกเอาสีแดงๆออกนะคะ ให้หัวปลีเนี่ยมันขาวๆเลยค่ะ กล้องสั่นสะเทือนนิดนึงนะคะ อันนี้ บนร้านค่ะ นี่เอาแบบขาวๆแบบนี้นะคะ ขาวๆน่ากินมากๆเลย หลังจากที่เราได้ ปอกหัวปลีเรียบร้อยเราก็เตรียมน้ำค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่นี่ เกลือค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน อันนี้คือไม่ได้เอาไปต้มนะ คือจะ เกลือใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาว1ลูกค่ะ คือเราจะปอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้เอาไปต้มเลย บีบไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีมะนาวเอาน้ำส้มได้นะ แต่อันนี้ช่วงนี้มะนาวที่บ้านเราเยอะเลยค่ะ เราก็ใช้น้ำมะนาวนะคะ บีบไปเลยเรียบร้อย คนคนคนให้เข้ากัน ให้เกลือละลายนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นหัวปลีเลยค่ะ สำหรับการหั่นหัวปลีนะคะ ถ้าบางคนมีซิงค์น้ำนะ ก็หั่นให้น้ำไหลผ่านจะดีนะ แต่ที่บ้านเราเนี่ยจะทำกันเพียวๆแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าการหั่นหัวปลีของเราเนี่ยมีการสั่นสะเทือนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเวลาหั่นปุ๊บต้องแช่น้ำเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเน่า เอ้ย ไม่เน่า มันจะดำนะคะนี่ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เพราะเราจะเอาไปทำ ต้มนะคะ บ้านเรากินทั้งแกนค่ะ ต้มยำนะคะ ต้มยำหัวปลีใส่กับ ไก่ค่ะ ต้มยำหัวปลีใส่ไก่นะคะ นี่ ก็จะหั่นกันแบบนี้เลย ปลายไม่เอานะคะ ใส่ลงไปเลยจุ่มนะคะ แป๊บเดียวเห็นไหม เราวางแป๊บเดียวเป็นสีม่วงแล้ว แต่ถ้าเราไม่เน้นว่าจะให้มันสวยงามนะคะ เราก็ไม่เป็นไรนะ ถึงจะสีดำๆหน่อยแต่ก็กินได้นะ ตามจริงเราก็ไม่ซีเรียสค่ะ แต่วันนี้นะคะก็จะแบบภูมิปัญญานะ จะมาบอกกัน อุ้ย สำหรับการปอกนี่มีการสั่นสะเทือนตลอดนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ ร้านนี้ห้ามตำพริกนะคะ ตำพริกร้านหักเลย เรียบร้อย นี่ค่ะ ก็แช่อย่างเงี้ยนะคะ จนกว่าเราจะทำครัวละค่ะ หั่นนะคะ นี่ นี่ เรียบร้อย นี่แหละค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะทำครัวเวลาเราเอาไปใส่นะคะ ก็คือให้น้ำเดือดๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่หัวปลีลงไป จะเห็นไหม หัวปลีเราก็จะขาวสวยไม่ดำค่ะ วิธีนี้ก็เป็นภูมิปัญญาง่ายๆนะคะ ที่ทำเองเอาไว้ทำกับข้าวกันที่บ้านค่ะ วิธีนี้ก็สามารถที่จะทำแบบเป็นหัวปลีสดเอามานั่งกินก็ได้นะคะ แบบจิ้มน้ำพริกก็ได้ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ กับภูมิปัญญาบ้านๆ การปอกหัวปลีหั่นหัวปลีค่ะ ไม่ให้ดำนะคะ ก็ลองทำตามกันดู สวัสดีค่ะ